สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RoLLzora นะ ให้อยู่กับเกม GTA fivem ประชารักซิตี้ ถามว่าทำไมกูไม่ไลฟ์เหรอ เน็ตกูไม่ไหวอะนะ นี่ทำอะไรเหรอ เดี๋ยว นั่งสักพัก กินข้าวกินปลาแล้วนั่งกัน กล้ามผมหายมั้ง เราซิทอัพรอแล้วกัน รอชาวโลก ก็ ไอโลมันก็คง ต้อง move on อ่ะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันกิจก็ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะ ก็คง move on แล้วก็ไปใช้ชีวิตของมัน แล้วมันก็ เป็นชีวิตที่มันไม่ต้อง รอใคร แล้ว นะ มันก็น่าจะเป็นชีวิตที่ดีขึ้นของมันแหละ ไหนๆก็ กลางซีซั่น2ยังไม่กลางหรอกครับซีซั่นหนึ่งน่าจะประมาณ30กว่าตอนนะฮะ60กว่าตอน ก็ไหนๆ ก็ซีซั่น2ก็ดำเนินมาถึงขนาดนี้เนาะ ชีวิตของไอโล ก็ไม่รู้ว่ายูตะมันจะมาหรือเปล่า หรือยังไงอะนะ แต่ว่า ชีวิตมันก็คง ต้องเดินต่อไปอะครับ ไม่ว่าอะไรจะยังไง ใครจะเป็นยังไง แหละ เว้ย ช่างตัดผมเพิ่มร้านเพิ่มผมมาอีก30ทรง กูไม่กล้าไปร้านตัดผมเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่างแม่งลั่นกูกลัวช่างลั่นอย่างเดียวกูไม่กลัวเหี้ยอะไรเลย <laughs> อืม
ไม่เอาไม่เอากระสุนเต็มตัวอยู
ทำไมอ่ะ
โอ้สวัส่ดีค่ะ
สวัสดีครับ
กระสุนเต็มตัวอยู่
ไปหาหมอกันเถอะ
นี่ไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวโดนผ่าตัดไม่เอาไม่
ไม่รู้เลยค่ะ
ผ่าตัดเดี๋ยวหนู
เอา
อืม ก็นั่นแหละ ผมอยากรู้ว่า ผมจะได้รถยังไงวะ
เอา
โอ้
โว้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 
อะไรอ่ะพี่เนย
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ นึกว่าจะมีรถระเบิดตรงหน้าซะแล้ว
ระเบิดอีกแล้ว
ผมไม่มีปัญหา
ไปเอายาที่
ผมมีรถไทยรัฐเลยไหม
หาประตูไหม
ดิ
เลยกูอีก ไม่กล้าไปหาสแกนมาหลายวันแล้วเนี่ยผมเนี่ย
เฮ้ยวันนี้มีกิจกรรมไง
ใช่ไง แล้วผม
แม่ขอพรหน่อยครับขอพรหน่อย
ไอขอพรอะไร
ขอพรครับ
พร
ขอพรไปสนามรบครับ
อ๋อโอเคสู้
อ๋อ
โอ้ย
สู้ๆครับสู้ๆครับคุณ
ไม่มันเหมือนผู้ชายคนอื่นเลยอ่ะผู้ชายของแม่อะไม่เอาแบบนั้น
ๆอะ
เอาแบบที่เป็นอวยพรลูกอ่ะ
ไม่บอกไงอ่ะอวยพรลูกอ่ะ
สู้ๆนะลูก
อ๋อได้
ตั้งใจทำมันให้ดีนะลูกอะไรเงี้ย
<laughs>
อืม อีเด็กเวรอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้โห
เออเออ
โอ้โห โอเคไปดีกว่า
โอเค เนี่ยขอกำลังใจจากป้าแกดิ เดี๋ยวนะ
โดน story ข้อหาขัดขวาง
เออ
ขัดขวางโลกิจ
พอเขาดูวุ่นวายกันเนาะวันนี้ เป็นวันกิจอะเนาะ
อะไรมันจะรีบขนาดนั้นวะ เจอกันครับเจอกัน
ก็ดูแบบ
พี่แซมเราด้วยไปด้วยพี่แซมไปด้วยไปด้วย
แก ไปไปไป
ชีวิตเขาดูวุ่นวายกันจัง
วันกิจนะเนาะ
เออ
ส่งลูกเข้าเรียนเลยอ่ะ
ผมไม่กล้าไปร้านตัดผมว่ะ เห็นเขาบอกว่ามีผมใหม่มาอีก30ทรงเหรอ
อ๋อของผู้ชายปะ
เออผู้ชายผู้หญิงเลย
ผู้ชายปิดแล้วนี่
ฮะ
นิตยสารนะเขาบอกว่าปิดทรงผมใหม่ไปก่อน
เอาเหรอ
ใช่มันไม่แสดงผล
เพราะว่าอยู่ เพราะว่าอยู่ไม่เห็นมีใครจะเปลี่ยนเลย เออ แม่งแล้วเหรอทรงผม
น่าใช่น่าจะใช่
อืม
ทำไมดีวะ
เออ โดนไม่ไปยืมบัตรยืมอะไรแล้วไปสแกนนะ
แต่เราค่อยไปยืม
เออเดี๋ยวเขาไม่อยู่กันหรอก คุณเจ๊เขาบอกว่าไอ้ค่าสมองเต็มหลอดแล้วไม่เป็นอะไรเลยอะเขาใช้ชีวิตแบบนั้นมา3-4
อ๋อ
วันแล้วอะผมว่าผมจะลองใช้ชีวิตแบบนั้นดู
เออเอองั้นเดี๋ยวลองด้วย
เออ
แกเต็มละ
ปล่อยเต็มดีกว่าแม่งเป็นมะเร็งเนี่ยแม่งเซ็งมะเร็งแม่งก็เสียเงิน
แต่บางคนก็เห็นแบบแค่หมอกลงเฉยๆไหม
เออ มันเจ๊หมองไม่ลงด้วย แล้วทำไงได้อะไอ้ร้านพวกนั้นมันไม่เปิดเลย
เออเงียบเลยอะ
เออ
ไปหน้าบ้านแป๊บ
อ่าครับ เปิดฟังนายกคุยแล้วกัน
ติดตังค์ให้กูอยู่500,000
นายกครับ
ครับว่าไง
จัสตินมาไหมครับวันนี้
มาเดี๋ยวผมให้น้องมันมา
โอเคครับ เขาเข้ามากี่โมงครับ
เดี๋ยวรอน้องมันประมาณสัก4 ทุ่มแล้วกันนะครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ โลนะ อ๋อเสื้อกาชาวีนี้เหรอเนี่ย น้องเนื้อ
ดูกัน
กาชาวีนี้เหรอสวยเหรอวะเหมือน แปลกๆนะครับ แปลกๆอีกแล้ว มันสวยเหรอวะเนี่ย
แปลกแล้ว
มีข้างหลังมี อะไรวะเนี่ย กูถามจริงนะครับ สวยเหรอวะปีนี้ ดูไม่สวยมากเท่าไหร่
ชุดอย่างกลวกเลยแต่
แต่มันทำเองไงใช่ป่าวะมันก็เลยอาจจะแบบ สวยแล้ววะอันเนี้ย นะลองดูไม่เป็นไรเราเชื่อใจใน แฟชั่นดีไซน์เราไปจบนะครับ
แพ้เขา อ๋อเน็ตหลุด เจริญละ กูไม่ต้องเล่นไรเหี้ย ถ้าหลุดเวลานี้กูก็บายบายกูรักเกอร์ กูรักบรอยเจิน เหี้ยไม่ต้องเล่นแล้วเน็ตหลุดกูไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วทำไมเน็ตกูถึงหลุดอ่ะ กูก็งง ได้ทำควยเลย อ่ะไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้ ฝากไว้ติดตามด้วยกันไม่ต้องเล่นแล้วเจิน